สวัสดีครับ ตอนเย็นวันนี้พามาต้มฟักกับไก่ เครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม เกลือนิดหน่อย เทใส่น้ำเดือด เมนูวันนี้ต้มฟักกับไก่บ้าน เครื่องปรุงมีน้ำปลาร้า เครื่องหอม ใบกะเพรา ใส่ฟัก เมนูนี้ไม่ต้องใช้ส้ม ใช้ฟักแทนส้มแล้ว น้ำเดือดเทไก่ลงไป บางพื้นที่เขาก็เรียกว่าต้มโคล้ง ผู้เฒ่าต้มสดน้ำกับฟักแฟง พอได้ลื่นคอเวลากินข้าว ไฟแรงดีวันนี้ ฝนเพิ่งหยุดตก ชุ่มชื้นมาก ให้ไก่สุกสักพักก่อน เมนูนี้ทำง่าย ประเภทต้ม ไม่ยากเหมือนประเภทแกง แกงยาก ต้มง่ายกว่า ใส่ฟักลงไป รอให้ไก่กับฟักสุก ค่อยปรุงรส เทน้ำปลาร้าลงไป เครื่องหอม ขอบคุณครับที่รับชม